ธราไม่ได้ศรัทธาที่ตัวบุคคลนะคะ yasotharaก็เลยรู้สึกเฉยๆกับทุกเรื่องที่เป็นอยู่นะคะ อ่าเพราะว่า แต่แต่สิ่งที่ทำให้เราได้คิดนั้นก็คือว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ผู้ใดจะทำกรรมอันใดไว้จัดเป็นบุญหรือเป็นบาปจะช้าจะเร็วย่อมได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เราสังเกตดูนะคะกรณี พระผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่มีภรรยา สองสามคนนะคะเป็นรองอธิการบดีมหาลัยแห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนมีความรู้ความสามารถจบตั้งระดับด็อกเตอร์นะมีตำแหน่งทางวิชาการเป็นพศลศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็กลางวันก็เป็นพระกลางคืนก็เป็น เป็นชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะกว่าจะรู้ความจริงมาก็เล่นเป็น สิบยี่สิบ ปีมานะคะทีนี้อาจารย์มองอย่างนี้เนาะอาจารย์มองว่า เทวดาเนี่ยนะคะพอถึงเวลาเดี๋ยวท่านจะจัดการของท่านเองนะคะจะมีเทวดาผู้รักษาศาสนาเนี่ยนะคะ ท่านจะไม่ลงโทษใครง่ายๆหรอกนะคะ พอถึงเวลาเห็นไหมคะไปทั้งยวงไม่ว่าแต่พระไหนต่อพระไหนนะคะ ที่เป็นระดับบิ๊กบิ๊กนะคะที่ใช้เงินเกินตัวที่มีปัญหาข่าวข่าว นะคะในเรื่องของความไม่ไม่โปร่งใสไม่ซื่อตรงไม่ทำหน้าที่ของความเป็นพระที่ดี ออกนอกลู่นอกรอยนะคะจนถึงไปเกี่ยวพาราสีกับ โยมมากเกินไปจนถึงเอาเงินวัดเงินวา เอาเงินส่วนรวมของมวลมหาชนที่เขายกเกล้าทูล ขึ้นถวายในพระศาสนาเนี่ยเอาไปใช้เป็นการส่วนตัวเอาไปบำรุงบำเรอการเกียรติความต้องการของตัวเองนะคะดูผลกรรมที่มันตอบสนองสิคะ เนี่ยเห็นไหมนั่นคือกรรมกรรมที่เรามองเห็นแล้วว่าพอถึงเวลาเขาก็ต้องก็ต้องเกษียณตัวเองออกมาจากจากวัดหรือบางคนก็ต้องไปนอนคุกเพราะความผิด ก็มีนะคะในการ ในการ ในการ หลอกลวงในการ ทำผิดร้ายแรงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วอีกอย่างเมื่อออกมาแล้วก็ถูกตราหน้าในสังคมว่าเป็นคนที่ไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์นะคะเป็นคนที่คดไงข้องอในกระดูก นะหากินก็ไม่เจริญเนาะแม้แต่ตายไปก็ยังต้องไปเป็นเปรตเป็นผี ซึ่งอาจารย์เชื่อว่า จะเป็นตำแหน่งไหนใหญ่โตมาแค่ไหนก็ช่างเถอะนะคะหลังจากที่ตายไปแล้วนะต้องเป็นเปรตแน่นอนนะคะต้องเป็นเปรตเป็นผีแน่นอน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องไปอิจฉาตาร้อนนะคะเขาเหล่านี้ก็ต้องต้องถูกลากลงนรกอเวจีอยู่แล้ว ตามภพตามภูมิต่างๆกว่าจะมาเกิดมาเป็นคนอีกก็ไม่รู้เสียเวลาไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ นะถ้าท่านรู้จักธรรมะที่ดีพอเนี่ย ท่านก็คงจะไม่ไปทำอย่างนั้น ถ้าท่านมองด้วยอายุของตัวเอง มองด้วย สมณศักดิ์มองด้วย สถานะทางสังคมที่ท่านไม่ได้เหมือนคนธรรมดาโดยทั่วไปท่านเป็นผู้ทรงศีลเป็นผู้ที่คนอื่นก็ให้การกราบไหว้บูชาเป็นผู้ที่คนอื่นให้ความเคารพความเชื่อถือในบุญในกุศลที่คนอื่นเขาต้องการจะทำบุญทำทานด้วยเนี่ยถ้าเรา ภาชนะของเราเนี่ยไม่ไม่งดงามภาชนะของเราเนี่ยไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเราก็ยังต้องได้รับวิบากกรรมอยู่นั่นเองนะคะเป็นหนี้เป็นสินเป็นบาปเป็นกรรมตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องไปอิจฉานะเวลา พวกเขาเหล่านั้นตายไปก็ต้องตกนรกอยู่แล้ว นะคะเกิดมาไม่รู้จะเป็นสัตว์เดรัจฉานกี่ชาติไม่รู้จะเป็นคนจนกี่ชาติไม่รู้จะเป็นคนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสกี่กี่ภพกี่ภูมิกี่กัปกี่กันนะคะเราผู้เป็นญาติโยมที่ได้ทำบุญในวัดน่ะนะคะให้ให้เรารักษาศรัทธาของเราไว้ให้ดีที่สุดนะ